คืออย่างนี้ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยของแต่ละประเทศเนี่ย มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เช่นการเปลี่ยนประธานาธิบดีการเปลี่ยนรัฐบาลนโยบายมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็จะมีผลกระทบ ตามกลไกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเองเนี่ยต้องเตรียมรับมือแต่กรณีของ พม่าเนี่ยบังเอิญเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นการ ปฏิวัติยึดอำนาจซึ่งอันเนี้ย ก็เราพูดง่ายๆก็คือว่า ในเชิงของสากลเนี่ยการเปลี่ยนแบบนี้เป็นการเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเปลี่ยนระบบการปกครองเลยซึ่งนั่นก็หมายถึงว่ากลไกทางประชาธิปไตยเดิมมีสภามันก็จะไม่มีแล้วนั่นก็หมายถึงอำนาจมันก็เบเสร็จอยู่กับกลุ่มผู้ คณะที่ทำการยึดอำนาจนั้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่วิตกในภาคเอกชนเองเนี่ยเขาก็จะคำนึงเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคต่างประเทศซึ่งพม่าเองในช่วงหลังเนี่ยในช่วงรัฐบาลชุดที่แล้วมีการเปิดประเทศแล้วก็ต่างชาติก็เข้าไปลงทุนค่อนข้างจะเยอะรวมทั้ง นักลงทุนชาวไทยเองก็ไปลงทุนด้วยนะครับมีธุรกิจหลากหลายเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราเข้าอาเซียนแล้วเนี่ย ทำให้พม่าก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกประเทศในอาเซียนซึ่งเรามีข้อตกลงความร่วมมือทางการค้าคือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งพม่าก็เลยเป็นประเทศซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่าประชากรของเขาก็50กว่าล้านคนนะครับแล้วก็ทรัพยากรเยอะนะครับและอยู่ในช่วงของการเติบโตแล้วก็เพิ่งเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนเข้าไปลงทุนเยอะทีนี้พอเปลี่ยน การเปลี่ยนไปทางการเมืองครั้งนี้น่าจะมีผลกระทบก็คือบรรยากาศการลงทุนความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีการค้าขายกับพม่าโดยผ่านตามด่านชายแดนค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าชายแดนไทยกับพม่าจะค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับเราก็มีด่านอยู่หลายด่านที่มีการค้าโดยเฉพาะยิ่งด่านที่ใหญ่สุดของเราก็คือที่แม่สอดและแม่สายซึ่งพม่าเองเนี่ยก็พึ่งพา สินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองนั้นอาจจะมีผลในประเด็นเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งบริษัทที่ไปลงทุนในพม่าโดยเฉพาะยิ่งครบโครงสร้างพื้นฐานและสัมปทานอันนี้เป็นประเด็นที่อาจจะ นักลงทุนอาจจะวิตกนะครับเพราะเนื่องจากนโยบายอาจจะเปลี่ยนก็ได้ซึ่งตอนนี้นโยบายยังไม่ชัดเจนว่าจะยึดกรอบไหนการค้าจะเป็นแบบใดเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลพม่าชุดใหม่เองจะต้องทำความชัดเจนเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ตรงนี้ก็คงต้องติดตามดูเป็นยังไงแต่แน่นอนครับบริษัทที่ไปลงในพม่าเองเนี่ยครับได้รับผลกระทบในเชิงของความ เสี่ยงเกิดขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าสากลเขาจะมองว่าการที่เปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบนี้ความเสี่ยงทางการเมืองเป็นอีกตัวแปรเช่นการจะไปลงทุนในพม่าและจะไปกู้เงินสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็จะให้ เขาจะมองว่ามีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลต่ออัตราดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินเพื่อไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วยนะครับหรือถ้าบริษัทที่อยู่ตลาดทรัพย์ ไปลงทุนในพม่า ตราสารหนี้ออกหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยเรตติ้งมันก็ จะมีผลกระทบพอเรตติ้งมีผลกระทบก็นั่นก็จะมีผลต่ออัตราดอกเบี้ยของตราสารหนี้ที่ออกด้วยเพราะนั้นก็จะเป็นต้นทุนทางการเงินเพราะว่าเขาจะบวกเรื่องความเสี่ยงพวกนี้เข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นผลต่อภาคเอกชนที่ไปลงทุนโดยเฉพาะยิ่งพวกโครงสร้างพื้นฐานและสัมปทาน และโดยเฉพาะยิ่งบริษัทที่อยู่ตลาดทรัพย์เองก็มีเยอะครับที่ไปลงทุนในต่างประเทศอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลกระทบนะครับ ขณะเดียวกัน ตามชายแดนเราก็มีเรื่องการค้าอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่ง ถ้านโยบายมีการเปลี่ยนแปลง นะครับก็จะมีผลตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลใน 2-3 มิติด้วยกันก็คือว่าการค้าธุรกรรมระหว่างไทยกับพม่ายังเหมือนเดิมหรือไม่กับการลงทุนยังเหมือนเดิมหรือไม่นโยบายเหมือนเดิมหรือไม่ปัจจัยก็คือความเสี่ยงทางการลงทุนความเสี่ยงทางการเงินซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อต้นทุนทางการเงินต้นทุนทางธุรกิจของภาคเอกชน และที่สำคัญก็คือว่าฝั่งประเทศทางตะวันตกเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับคำว่าการปฏิวัติยึดอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มั่นใจซึ่งอันนี้ก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจของพม่าโดยตรงแหละนะครับแต่ของไทยเราเองเนื่องจากเป็นประเทศข้างเคียงและเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน ก็คงต้องทำความชัดเจนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนของไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งมีโครงการหนึ่งก็คือโครงการทวายซึ่งมันตอนนี้ก็เป็นประเด็นอยู่ว่าที่มีปัญหาว่าจะทำยังไงนะครับภาคเอกชนไทยไปขอสัมปทานไว้ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอีกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่าเป็นโครงการใหญ่ซึ่งจะช่วยเสริมเรานะครับถ้าทำจากทวายมายังประเทศไทยและก็ผ่านไปยัง กัมพูชาและก็เวียดนามมันจะเป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากในการเชื่อม2มหาสมุทรด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งคงต้องติดตามมาต่อไปครับ